นี่นะครับถึงแล้วนะครับ Oxygen Valley เขาใหญ่นะครับ นี่บ้านเป็นหลังๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเข้าไปดูที่พักของเรานะครับว่าเป็นยังไงกัน นี่นะครับหน้าบ้านพักของเรานะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้ปีก้าพาซ่ากันที่ ที่ไหนครับเขาใหญ่เราอยู่กันที่ Oxygen Valley เขาใหญ่นะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่าว่าภายในบ้านเป็นยังไงกันบ้างอันนี้ก็มีเฮียเตะมาถ่ายด้วยแล้วก็เฮียตี้ ไปเลยเดินเข้าไปเลยห้องแรกอยู่ไหนไปดูห้องแรกกัน ด้านหน้านี่เป็นสระว่ายน้ำนะ สระว่ายน้ำแล้วก็มีที่นั่งปิ้งย่างตรงนี้ด้วยใกล้ๆสระว่ายน้ำบรรยากาศแบบชิลมาก ลุงโป๊บในโดนัท <laughs> นี่เดี๋ยวมาพามาดูตรงนี้นี่ห้องแรกของเรานะครับที่จะเข้าไปนี่เป็น Master Bedroom Master Bedroom ของเราโอ้โห ก็เป็นเตียง King Size นะเข้ามาด้านในอันนี้มีเบาะนั่งด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับ นี่มีตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านนี้อ๋อนี่นี่เฮียตี้พาไปดูห้องน้ำ มาดูซิปีก้าพาไปดูห้องน้ำด้านในเป็นยังไง ว้าว ห้องน้ำสวยมากนะครับนี่ใหญ่โตทีเดียวห้องน้ำ อ่ามีอ่างอาบน้ำตรงนี้ด้วยห้องน้ำสวยเลยนะครับอันนี้ ไปครับไปดูห้องนอนที่สองกันดีกว่า
นอนที่สองอยู่
อ่าแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องโถงของเรานะห้องโถงตรงกลางนี่ มองขึ้นไปเห็นด้านบนเดี๋ยวด้านบนก็จะเป็น ที่นอนโล่งๆอีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาขึ้นไปดู แต่นี้เป็นห้องโถงกลางของเรานี่น้องวลินกับมาม้าอยู่นี่ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะ โต๊ะกินข้าวนะครับแล้วก็มี มุมทำครัวของเราตรงนี้ ซื้อกับข้าวมาสั่งกับข้าวมาก็ทำครัวตรงนี้ได้เลย นี่มีเครื่องดูดควันอะไรพร้อมตู้เย็น มีห้องน้ำนะครับอ่านี่ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งอยู่ ตรงโถงห้องรับแขกนะครับ
เฮดดี้ก็
ไปครับไปดูห้องนอนที่สองกันปิก้าห้องนอนที่สองอยู่ไหนเอ้ยห้องนอนห้องนอนที่สองอยู่ข้างล่างอ่าซ้ายมือหรือเปล่าพาไปดูซิ
อันนี้
นี่ห้องนอนที่สองของเราก็จะเล็กกว่า master bedroom นะ
อันนี้ห้องอันนี้อันนี้ห้องสี่
แต่ก็เป็นเตียงใหญ่เหมือนกัน ว้าวนี่ไว้แขวนเสื้อผ้าได้เลยเข้ามาด้านใน นะครับมีเฮียเตะมีมีโต๊ะแต่งหน้าอ่าโต๊ะแต่งหน้า นี่ตรงนี้ห้องน้ำเป็นไงบ้างครับเฮียเต๊ะเปิดดูห้องน้ำให้หน่อย อ่า ไปดูภายในห้องน้ำของห้องนอนที่สองกัน นี่ห้องน้ำภายใน ห้องนอนที่สองนะครับ แต่ห้องนี้จะไม่มีอ่างอาบน้ำเนาะ ห้องนี้ก็จะเป็นฝักบัวเฉยๆ ไปครับ ขึ้นไปด้านบนกันดีกว่า ปีก้าไปด้านบนกันลูก พาไปดู ห้องนอนชั้นบน นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมทำครัวด้านล่างนะครับ ติดกับสระว่ายน้ำนะ นี่มีโต๊ะกินข้าวตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมีบันไดขึ้นไปชั้นสองด้านบน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันมีอะไรกันบ้าง อาปิก้าค่อยๆจับบันไดลูก มือจับไว้ดีๆ ค่อยๆขึ้นไป โอเค เรามาถึงด้านบนกันแล้วนะครับ นี่ <laughs> มีโต๊ะนั่งชิลกันเลยด้านบน อ่านี่ก็มีโต๊ะนั่งชิลด้านบน ปีก้าระวังนะครับ อย่ายื่นหัวออกไปนะ ระวังนะ นี่นะครับ ก็มองเห็นวิวด้านบน อันนี้มองเห็นสระว่ายน้ำด้านล่างเลย บรรยากาศเขาใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศดีครับ กำลังเย็นสบายเลย โอเคครับ เราลงไปข้างล่างกันต่อดีกว่า
A few minutes later.
ปีก้าพาไปดูมื้อค่ำของเราหน่อยครับ วันนี้มีอะไรบ้าง นี่นะครับ เราก็ สั่งเป็นหมูกระทะแล้วก็ชุดบาร์บีคิวนะครับของที่พัก
ฮัลโหล
นี่เฮียเตะพาไปดูชุดบาร์บีคิวหน่อยลูก พาไปดูชุดบาร์บีคิวชุดหมูกระทะหน่อยสิ นี่นะครับเขาก็จะมีบริการมาตั้งเตาให้เลยนะ อ่านี่เป็นชุดหมูกระทะดูโหเซตหมูกระทะนี่
อันนี้หมูทะเล
อันนี้หมูทะเล มีกุ้ง มีปลาหมึกในหมูรวมนะ อ่านี่เป็นชุดหมู ชุดหมูรวม
ได้ได้แต่ว่า
แล้วก็อันนี้ลุงโป๊ะซื้อชาบูมาแยกชุดหนึ่ง นี่ชุดบาร์บีคิวที่เราสั่งมานะครับ อ่า เดี๋ยวให้ป้าป๊อปพาดูมีอะไรบ้างนี่
ไก่
โอ้โห ไก่ บาร์บีคิวไก่มาดูใกล้ๆเลยโอ้โห
มีทะเล
ทะเล อันนี้อะไรอะกุ้งไหม
ทะเลกุ้งหมึก
อ่า กุ้งปลาหมึก
ปูปลาหมึกอันนี้เป็น หมู
อ่าบาร์บีคิวหมู
และบาร์บีคิวเนื้อ
บาร์บีคิวเนื้อน่ากินมากครับว้าวๆเลยโอ้โห
ว้าวๆเลยค่ะ
บาร์บีคิวเนื้อนี่เตาเขาก็จะมาจัดการตั้งให้เราเรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้ นี่คือมื้อค่ำของเราครับ นี่นะครับ มือย่างกุ้งของเราวันนี้ จานโป๊บ
ไม่ใช่กุ้งย่างนะย่าง
อ่ากุ้งย่างย่างกุ้งกุ้งย่าง <laughs> โอ้โห
ไม่ได้มันร้อน
สีสันสวยงามนะครับ
ใช่ เห็นอยู่
อ่าคลิปเขาใหญ่ก็จบลงแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะปีก้านะฝากกดไลค์กล้ากดไลค์ยังไงครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ อ่าปีก้าบ๊ายบายไว้พบกันใหม่ครับ